ครั้งหนึ่งในดินแดนชมพูทวีปต้นกำเนิดแห่งพุทธศาสนาอันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ไว้ดีแล้วพระพุทธองค์ทรงเผยแผ่พระธรรมคำสอนอันเป็นหนทางสว่างแห่งการดับทุกข์ที่แท้จริงแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายได้หลุดพ้นจากบ่วงกรรมเจริญธรรมะเป็นที่ตั้งแห่งจิตใจผู้คนมากมายทั่วสารทิศต่างเลื่อมใสศรัทธาน้อมนำคำสอนของพระพุทธองค์ยึดเป็นหลักในการดำเนินชีวิต พุทธกาลวาระนั้นมีเหตุปัจจัยมากมายอันเกิดจากวิบากกรรมในอดีตเกิดเป็นเรื่องราวชาดกให้พระพุทธองค์ได้นำมาสาธกเล่าขานเป็นทานแก่หมู่ชนได้ตระหนักและในวาระนี้พระพุทธองค์ทรงปรารภถึงภิกษุผู้หลอกลวงรูปหนึ่งให้เหล่าพุทธสาวกทั้งหลายได้สดับรับฟังถึงภัยอันเกิดจากการหลอกลวง จึงนำโคธชาดกมาตรัสเล่าดังต่อไปนี้ ย้อนในอดีตการก่อนพุทธกาลสมัยณกรุงพาราณสีมหานครอันมั่งคั่งพระเจ้าพรหมทัตทรงครองบัลลังก์เสวยราชสมบัติอยู่นั้นเป็นวาระเดียวกันที่พระโพธิสัตว์ถือปฏิสนธิเสวยพระชาติกำเนิดเป็นพญาเหี้ยบำเพ็ญตบะบารมีอยู่ในป่าอย่างสงบ ในครั้งนั้นมีดาบสรูปหนึ่งเจริญภาวนาจนมีตบะแก่กล้าได้อภิญญาห้าอาศัยปัจจันตคามตำบลหนึ่งในบรรณศาลาชายป่าซึ่งพวกชาวบ้านต่างช่วยกันบำรุงพระดาบสด้วยความเคารพ
ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ พวกเรานำน้ำนมสดและภัตตาหารมาให้เจ้าค่ะ
พวกเรานิสัยไม่มีภัตตาหารอันโอชา ขอพระคุณเจ้าอย่าได้ถือสาเลยนะขอรับ
ขอบใจพวกท่านมาก เรานี้ครองเพศบรรพชิต สละแล้วซึ่งรูป รส กลิ่นเสียง และเครื่องบำรุงต่างๆ ขอให้พวกท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิทาน ธนศาสนสมบัติทุกประการเทอญ
พระโพธิสัตว์ซึ่งพำนักอยู่ในจอมปลวกแห่งหนึ่งละแวกเดียวกันกับที่พระดาบสเดินจงกรมเมื่อได้เห็นวัดปฏิบัติอันสงบก็เกิดความเลื่อมใส
พระดาบสผู้นี้ช่างสงบด้วยธรรมะปฏิบัติ ช่างน่าเคารพสักการะโดยแท้
ดังนั้นพระโพธิสัตว์จึงได้เข้าไปสักการะพระดาบสวันละ3 ครั้งเป็นประจำทุกวันมิเคยว่างเว้น เมื่อฟังคำอันประกอบด้วยเหตุประกอบด้วยผลจากพระดาบสแล้ว พระโพธิสัตว์ก็กลับไปสู่ที่อยู่ของตน
ขอคารวะพระดาบสผู้เจริญ
เจริญพรเถิดเจ้าเหี้ย เจ้าเนี่ยช่างมีสัมมาคารวะ ผิดกับเหี้ยตัวอื่นๆที่เราเคยพบเจอมาเลยนะ <laughs> ขอให้เจ้าน่ะรักษาความดีนี้ไว้นะ
ขอรับท่านพระดาบส
ในเวลาต่อมา พระดาบสผู้สมบูรณ์ด้วยศีลและวัตรนั้น ได้อำลาพวกชาวบ้านหลีกไปพำนักยังสถานที่อื่น บรรณศาลาก็ว่างเว้นลง แต่เพียงไม่นานก็มีดาบสโกงรูปหนึ่งมาพำนักอยู่ในอาสมบทนั้น
<laughs> อาสมร้างหรือนี่ เสร็จเราละ งั้นยึดซะเลย ไม่ต้องระเห็จระเหให้เหนื่อยอีกต่อไปแล้ว ดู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 สิยังดูดีอยู่เลย สบายแล้วเรา <laughs>
พระโพธิสัตว์เมื่อเห็นว่ามีพระดาบสรูปใหม่มาพำนักในอาสม ก็เข้ามาไปหาเหมือนเช่นพระดาบสรูปก่อน อยู่มาวันหนึ่งในช่วงฤดูแล้ง เมฆฝนก็ตั้งเค้าขึ้น ฝนหลงฤดูตกลงมาห่าใหญ่ สายฝนโปรยปรายสร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นดินและพืชพันธุ์น้อยใหญ่ ฝูงแมลงเม่ามากมายพากันออกจากจอมปลวกทั้งหลายในละแวกนั้น ฝูงเหี้ยก็พากันออกเที่ยวหากินแมลงเม่าเหล่านั้นเช่นกัน
เอ้ยแมลงเม่าเต็มไปหมดเลย จะกินตัวไหนก่อนดีล่ะเนี่ย โอ้ย เยอะจนเลือกไม่ถูกเลย
มัวแต่จดจดจ้องจ้องอยู่นั่นน่ะแหละ ตัวไหนก็กินไปเหอะ นานๆทีจะมีแมลงเม่ามาให้กินเนี่ยเนี่ย แบบ อร่อยอร่อย อุ้ยอร่อยจังเลยเฮ้ยนี่มันแมลงสาบนี่หว่ากินผิดเอ้ย
โอ้ยนั่นน่ะสิ หิวมาตั้งนานแล้วเนี่ยโอ้ยมีให้กินแล้วยังเลือกอีกโอ้ย อร่อยอร่อยอ้าปากไว้เฉยๆแมลงเม่าก็บินเข้าปากเองเลย
พวกชาวบ้านเมื่อเห็นเหี้ยมากินแมลงเม่าก็พากันออกมาจับเหี้ยได้เป็นจำนวนมาก
โอ้ยตัวเหี้ยออกมากินแมลงเม่าโอ้ยตัวอวบๆทั้งนั้นเลย
เฮ้ยตัวนั้นน่ะข้าจองนะเว้ยนี่แน่ <laughs> เสร็จข้าละอ้วนอย่างเนี้ยเอาไปต้มคงจะอร่อยแน่ๆเลย
มัวแต่พูดอยู่นั่นแหละ นู่น มันวิ่งไปนู่นแล้ว ไปจับมาเร็วๆเลย จับไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องกินข้าวนะ
เมื่อจับตัวเหี้ยมาได้ชาวบ้านก็จัดแจงนำมาต้มแกงกินเป็นอาหารส่วนที่เหลือก็ทำเป็นเนื้อส้มปรุงด้วยเครื่องปรุงอันโอชะ
อุ้ยอร่อยอร่อยลาบปาก อร่อยจริงๆเลยไม่ได้กินอะไรอย่างนี้มานานแล้ว
กินแล้วก็อย่าลืมเอาจานไปล้างด้วยนะ
จ้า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 
จากนั้นชาวบ้านก็นำเนื้อเหี้ยส้มมาถวายพระดาบส เมื่อฉันเนื้อส้มนั้นแล้วพระดาบสก็ติดใจในรสชาติจึงถามชาวบ้านว่า
เนื้อนี่รสชาติอร่อยยิ่งนักเป็นเนื้อของสัตว์ประเภทใดกันเล่า
เนื้อเหี้ยขอรับท่านดาบสหากท่านดาบสโปรดปรานก็รับประทานเยอะๆนะขอรับยังมีอีกเพียบเลย
เออดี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  <laughs> นานๆจะได้ลิ้มลองของอร่อยอร่อยลาภปากแท้ๆ
ครั้นได้ยินชาวบ้านบอกว่าเป็นเนื้อเหี้ยดาบสก็บังเกิดความคิดว่า
<laughs> ที่แท้ก็เนื้อเหี้ยนี่เองหรอกหรือ <laughs> ดีละที่สำนักของเรามีตัวเหี้ยตัวโตอยู่ตัวหนึ่งเราจะฆ่ามันแล้วเอาเนื้อมากินเสีย ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเนื้อเหี้ยจะรสชาติอร่อยเพียงนี้ รู้อย่างนี้เราจัดการต้มแกงมันซะนานแล้ว <laughs>
เมื่อคิดได้ดังนั้นดาบสโกงผู้นี้ก็แนะให้คนขนภาชนะสำหรับต้มแกงและวัตถุมีเนยใสและเกลือเป็นต้นแอบวางไว้ในอาสมจากนั้นตนก็คิดวางอุบายโดยแอบถือไม้ค้อนซ่อนไว้ด้วยผ้าห่มนั่งวางทำท่าเป็นเหมือนสงบเสงี่ยมรอคอยการมาของพระโพธิสัตว์อยู่ที่ประตูบรรณศาลา
ไหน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 อยู่ไหนเจ้าเหี้ย รีบออกมาซะให้ดีๆเราจะจัดการแก นั่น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 ออกมาแล้ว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 อดใจรออีกนิดนึงนะรอให้เขามาใกล้ๆก่อน เดี๋ยวพ่อจะฟาดด้วยไม้ค้อนนี่แหละ <laughs>
ตะวันเลื่อนลอยคล้อยลงพญาเหี้ยโพธิสัตว์นั้นเยื้องย่างออกมาช้าๆคิดว่าจะเข้าไปหาดาบทเหมือนเช่นเคยแต่ทว่ารู้สึกผิดสังเกตได้เห็นข้อผิดแผกแห่งอินทรีย์ของเขาพญาเหี้ยโพธิสัตว์ก็ใช้สติปัญญาฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า
เอ๊ะวันเนี้ยดาบทนี้มิได้นั่งด้วยท่าทางที่เคยนั่งเหมือนวันอื่นๆ แม้จะมองดูเราในวันนี้เล่า ก็ชำเลืองมองเป็นที่เคลือบแฝง ต้องคอยจับตาดูให้ดีซะแล้ว
ดังนี้พญาเหี้ยโพธิสัตว์จึงไปยืนใต้ทิศทางลมของดาบทจึงได้รู้ความจริง
ฮะ นี่มันกลิ่นเนื้อเหี้ยนี่นะ แสดงว่าวันเนี้ยดาบทโกงคนเนี้ยคงฉันเนื้อเหี้ย แล้วเกิดติดใจก็เลยคิดมุ่งร้ายจะตีเราผู้เข้าไปหาด้วยไม้ค้อน แล้วเอาเนื้อไปต้มแกงกินเป็นแน่ หนีกลับเข้าไปในจอมปลวกของเราดีกว่า
เมื่อคิดได้เช่นนั้นพญาเหี้ยโพธิสัตว์จึงไม่ยอมเข้าไปใกล้เขากลับวิ่งหนีเข้าไปในจอมปลวกอันเป็นที่พำนักตนฝ่ายดาบทเมื่อรู้ความที่พระโพธิสัตว์ไม่ยอมมาก็คิดว่า
ชิชา เจ้าเหี้ยตัวนี้มันคงรู้ทันแผนการของเราแน่ๆเลย มันจึงไม่ยอมเข้ามาหาเรา แต่ถึงแม้มันจะไม่เข้ามาหาเรา <laughs> ยังไงเสีย มันก็ไม่พ้นเงื้อมือของเราไปได้หรอกเจ้าเหี้ย ยังไงวันนี้เราต้องจับมันมากินให้ได้ <laughs>
ว่าแล้วดาบทโกงก็เงื้อไม้ค้อนขว้างไปที่พญาเหี้ยโพธิสัตว์ทันทีแต่ไม้ค้อนนั้นกระทบเพียงปลายหางของพระโพธิสัตว์เท่านั้น
โอ้ยพลาดจนได้ แต่ยังไงข้าก็ไม่ยอมหรอก
ดาบทโกงไม่ลดละความพยายามที่จะจับพระโพธิสัตว์มากินให้จงได้รีบวิ่งตรงไปที่จอมปลวกแต่ไม่ทันเพราะพญาเหี้ยโพธิสัตว์ก็วิ่งหนีหลบเข้าจอมปลวกได้ทันเวลาพอดีจากนั้นก็โผล่ศีรษะออกมาทางช่องอื่นแล้วกล่าวว่า
เหวยชลิตเจ้าเล่ห์เมื่อเราเข้าไปหาเจ้าก็เข้าไปหาด้วยสำคัญว่าเป็นผู้มีศีลแต่เดี๋ยวนี้ความเจ้าเล่ห์ของเจ้าเรารู้เสียแล้วมหาโจรอย่างเจ้าเมื่อภายในยังรุงรังยังมัวขัดสีข้างนอกด้วยการอาบน้ำเป็นต้นและด้วยการถือเพศเมื่อมัวแต่ขัดข้างนอกเจ้าก็เป็นเหมือนกะโหลกน้ำเต้าที่เต็มไปด้วยรังเป็นเหมือนตุ่มเต็มไปด้วยยาพิษเป็นเหมือนจอมปลวกที่เต็มไปด้วยอสรพิษและเป็นเหมือนหม้อที่วิจิตรเต็มไปด้วยคู ซึ่งเกลี้ยงเกลาแต่ข้างนอกเท่านั้น เจ้าเป็นโจรจะอยู่ที่นี่ทำไม รีบหนีไปเสียโดยเร็วเถิด ถ้าเจ้าไม่หนีไปเราจักบอกชาวบ้านให้ทำการขับไล่ข่มขีเจ้า
พญาเหี้ยโพธิสัตว์คุกคามดาบสเจ้าเล่ห์อย่างนี้แล้วก็หลบเข้าสู่จอมปลวกฝ่ายดาบสเจ้าเล่ห์ก็หลบไปจากที่นั้นไปตามยถากรรม เมื่อพระพุทธองค์ตรัสเล่าโคธชาดกจบลงทรงประชุมชาดกว่า ดาบสโกงในครั้งนั้นกำเนิดเป็นภิกษุจอมหลอกลวง ดาบสผู้มีศีลกำเนิดเป็นพระสารีบุตร พญาเหี้ยโคทบัณฑิตเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า กินเตชตาหิ ทุมเมทะกินเต อชินะสาติยา อัปพันตรันเต ขหานังพาหิรังปริมัชฌสิ เหวยชดิวปัญญาสางเจ้านุ่งชฎาทำไม นุ่งหนังเสือทำไม ข้างในของเจ้ารุงรังเจ้ามัวแต่ขัดสีแต่ภายนอก